นี้ปลูกมาตั้งแต่ตอนไหนอะพ่อ
ปลูกตอนนั้นพออายุ17 18 ปีเนี่ย บอกรูปพอละกาเปีย
โอ้ 60 ปีแล้วพ่อ
เออ
คนปลูกคนสร้างเป็นไผ่นะพ่อ
พ่อ
พ่ออุ้ยชื่ออย่างครับ
อุ๊ยติ๊บ
อุ้ยติ๊บ
สิงคำ
อุ้ยติ๊บสิงห์คำพ่อเป็นไงมาไงถึงมาอยู่ตรงนี้กันได้ครับตระกูล
เกิดนี้อยู่นี่แหละบ้านเนี้ย
ตรงนี้เราเรียกว่าบ้านอะไรเนี่ยพ่อเนี่ย
บ้านสีจุ้ม
บ้านสีชุมหมู่ที่เท่าไหร่อะพ่อเนี่ย
หมู่8
หมู่8แสดงว่าบ้านหลังนี้มันสร้างตอนพ่อเป็นหนุ่มๆอยู่เนาะ
นี่
พ่อมีโอกาสได้ช่วยสร้างบ้านไหมครับตอนนั้น
พอเป็นเหมาศาลา หาศาลามาทำ ประมาณ 3-4 พันนี่แหละจ้างเขาคือบ้านเก่าเขามา
โอ้
บ้านเก่านี่เป็นบ้านสองชั้น บ้านไม้สองชั้น
โอ
เรามาปูเป็นชั้นเดียว
้ บ้านไม้สองชั้นเดิมนั้นเป็นของใครอะพ่อ
ปูนมันสว่างอารมณ์
ซื้อมาจากบ้านสว่างอารมณ์เลยเหรอพ่อ
บ้านเก่าปุ่น เอามาโละทำใหม่
โอ้นี่ ประตูหน้าต่างนี่แล้วพ่อใหม่หรือเก่า
หมด เดิมๆหมด
นี่คือได้มาจากบ้านหลังนั้นหรือเปล่าครับ
เดิมๆหมดละ
โอ้ประตูหน้าต่างนี่จากบ้านหลังเดิมของหลังนั้น
ยังเหลืออยู่ใต้ถุนนั่นหรือไม่
ตรงไหนพ่อ
แต่ก่อนนอนนี้ ครับ
อ๋อ
โอ้ยแม่อุ้ยนอนนี้
ครับแม่อุ้ยนอนตรงนั้น
นี่ลูกสาวนอนนี้เดี๋ยวย่านี่
อ๋อ
คนไปห้องครัว
นี่ก็คือ โอ้เดี๋ยวเขาจะเข้าห้องครัวพ่อหน่อย โอ้นี่คือโอ้เตียงก็เก่านะพ่อ
เขา
นี่สังกะสีก็มา
โอ้
เนี่ย สมัยกับพ่อสมัยปูนะหลวงหมอนะ
พอมันติดตู้แล้ว